คุณรู้ไหมคะว่า ผู้ชายมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่อายุเกิน หกสิบ ปีทำผิดพลาดอย่างเดียวกันทุกวัน และผลที่ตามมาไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพเพียงอย่างเดียว แต่มันส่งผลถึงความมั่นใจ ศักดิ์ศรีและความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉัน แพทย์หญิงนลิน สุขใจ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านทางเดินปัสสาวะ และระบบสืบพันธุ ประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ วันนี้ดิฉันอยากจะมาพูดคุยเรื่องที่สำคัญมาก แต่หลายคนมักจะเก็บงำไว้ในใจ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าถาม นั่นก็คือเรื่องการดูแลอวัยวะเพศชายหลังจากอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันทำงานมา ได้พบเจอผู้ชายหลายพันคนที่เข้ามาในคลินิก บางท่านมาด้วยอาการติดเชื้ออักเสบ หรือแม้กระทั่งปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นมาก และส่วนใหญ่เกิดจากการไม่รู้ว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และควรดูแลตัวเองอย่างไรให้เหมาะสมกับวัยค่ะ ความจริงที่หลายคนไม่รู้ก็คือ อวัยวะเพศชายของคุณก็แก่ตัวลง เหมือนกับหัวใจ สมอง หรือกระดูกของคุณ มันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ มันเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ และถ้าคุณไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่รู้ว่าต้องดูแลอย่างไร คุณจะสูญเสียไปมากกว่าแค่การทำหน้าที่ คุณจะสูญเสียความมั่นใจ ความเป็นชาย และความสุขในชีวิตด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันจะแบ่งปัน ห้า เคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้อง เคล็ดลับเหล่านี้ไม่ได้ยากอะไร ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่ผลที่ได้นั้นคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ดิฉันเคยเห็นผู้ชายหลายท่านที่อายุ เจ็ดสิบ กว่าปี เพียงแค่เริ่มทำตามขั้นตอนแรกเท่านั้น ท่านก็สามารถควบคุมสุขภาพทางเพศของตัวเองได้กลับมา และที่สำคัญคือสุขภาพส่วนอื่นๆของร่างกายก็ดีขึ้นตามมาด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่เคล็ดลับแรก การรักษาความสะอาดอย่างถูกวิธี หลายคนคิดว่าเรื่องนี้ง่ายมาก แค่อาบน้ำทุกวันก็พอแล้ว แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ดิฉันเจอผู้ป่วยมามากมายที่มาด้วยอาการติดเชื้อ อักเสบ ผื่นคัน เพียงเพราะทำความสะอาดไม่ถูกวิธี หรือไม่เข้าใจว่าควรทำอย่างไร สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจก็คือ หนังหุ้มปลายลึงของคุณนั้นเป็นส่วนที่สำคัญมาก มันปกป้องส่วนที่อ่อนไหวที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน ใต้หนังหุ้มนั้นก็เป็นบริเวณที่สะสมความชื้น เศษผิวหนัง และแบคทีเรียได้ง่ายมากค่ะ ทุกวันหลังอาบน้ำ คุณต้องค่อยๆ ดึงหนังหุ้มลงมาเบาๆ อย่าดึงแรง อย่าบีบจนเจ็บ แล้วล้างทำความสะอาดบริเวณนั้นด้วยน้ำสะอาดอุ่นๆ ใช้สบู่อ่อนๆ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารเคมีแรง ล้างให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งสนิท ซับให้แห้งด้วยผ้าสะอาดนุ่มๆค่ะ อย่าปล่อยให้บริเวณนั้นชื้น เพราะความชื้นคือรังของเชื้อรา แบคทีเรีย ซึ่งจะนำไปสู่การติดเชื้อ กลิ่นไม่พึงประสงค์ และอาจจะมีปัญหาร้ายแรงตามมาภายหลังค่ะ ดิฉันเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ หกสิบแปด ปีเข้ามาด้วยอาการปวดแสบปวดร้อนมาก เมื่อตรวจดูพบว่ามีการอักเสบรุนแรง เพราะไม่เคยดึงหนังหุ้มลงมาทำความสะอาดเลย ตั้งแต่เด็กจนโต ท่านคิดว่าไม่จำเป็นต้องทำ แต่เมื่ออายุมากขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอแรง ปัญหาก็เริ่มปรากฏออกมาค่ะ หลังจากรักษาและสอนให้ท่านทำความสะอาดอย่างถูกวิธี เพียงแค่สองสัปดาห์ อาการก็ดีขึ้นอย่างมาก ท่านบอกว่าไม่คิดว่าแค่เปลี่ยนนิสัยเล็กน้อย ชีวิตจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ คือการเลือกใช้ชุดชั้นในหลังอายุ หกสิบ ปี ผิวหนังของคุณบอบบางกว่าตอนหนุ่มๆมาก คุณต้องเลือกกางเกงในที่ทำจากผ้าฝ้ายบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ผ้าโพลีเอสเตอร์ ไม่ใช่ผ้าที่ไม่ระบายอากาศ ผ้าฝ้ายจะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่อับชื้น ลดโอกาสการเกิดผื่นคัน การติดเชื้อ และที่สำคัญคือต้องไม่รัดแน่นเกินไป เพราะจะทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่ดี ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ เคล็ดลับที่สอง การตรวจสอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยทำเลยค่ะ หลายคนคิดว่าถ้าไม่มีอาการอะไร ไม่เจ็บ ไม่คัน ก็แสดงว่าไม่มีปัญหา แต่ความจริงแล้ว โรคหลายอย่างไม่มีอาการในระยะแรก รอจนมีอาการแล้วมักจะรักษายากแล้วค่ะ ทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละครั้ง คุณควรจะหาเวลาตรวจดูตัวเองค่ะ หลังอาบน้ำเสร็จ ก่อนใส่เสื้อผ้า หาที่ที่มีแสงสว่างดีๆ มองดูอวัยวะเพศของคุณให้ทั่ว มองหาสิ่งผิดปกติ เช่น ตุ่ม ปุ่ม แผล รอยแดง บวม ผิวหนังลอก หรือสีผิวเปลี่ยนไป ถ้าเห็นอะไรแปลกๆ อย่าลังเล อย่าอาย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ และอีกเรื่องที่สำคัญมาก คือการสังเกตปัสสาวะ ปกติปัสสาวะควรจะเป็นสีเหลืองอ่อนใส ไม่มีกลิ่นแรง ไม่มีฟอง การปัสสาวะควรจะสะดวก ไม่เจ็บ ไม่แสบ ไม่ต้องเบ่งแรง ถ้าคุณสังเกตเห็นว่า ปัสสาวะมีสีเข้มผิดปกติ มีเลือดปน มีกลิ่นแรง หรือการปัสสาวะไม่สะดวก ต้องเบ่งปัสสาวะออกมาเป็นสายเล็กๆ หรือหยดๆ สะดุด ต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ เพราะอาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่ต่อมลูกหมาก ทางเดินปัสสาวะ หรือโรคอื่นๆ ดิฉันเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง มาพบดิฉัน เพราะภรรยาบังคับให้มา ตัวท่านเองไม่ยอมรับว่ามีปัญหาอะไร แต่ภรรยาสังเกตเห็นว่ามีจุดเล็กๆ สีแดง บริเวณปลายลึงไม่หายไปเป็นเดือน เมื่อตรวจดูพบว่าเป็นก้อนเนื้อผิดปกติ ต้องทำการตรวจเพิ่มเติม โชคดีที่มาเจอเร็ว รักษาได้ทัน ท่านบอกว่าถ้าไม่ใช่ภรรยาสังเกตเห็นและบังคับให้มา ท่านคงไม่มาเอง และผลที่ออกมาอาจจะร้ายแรงมากกว่านี้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการตรวจสอบตัวเองจึงสำคัญมากค่ะ เคล็ดลับที่ สาม ใช้มันหรือเสียมัน หลายคนอาจจะแปลกใจกับเคล็ดลับนี้ แต่นี่คือความจริงทางการแพทย์ค่ะ อวัยวะเพศชายของคุณก็เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ ของร่างกาย ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานมัน มันจะอ่อนแรงลง ฝ่อลง และสูญเสียการทำงานไปในที่สุดค่ะ เมื่ออายุมากขึ้น การไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศจะลดลงตามธรรมชาติ กล้ามเนื้อเรียบที่อยู่ในอวัยวะเพศก็เริ่มเสื่อมสภาพ เนื้อเยื่อก็เริ่มสูญเสียความยืดหยุ่น แต่ถ้าคุณยังคงมีการกระตุ้นเป็นประจำ ไม่ว่าจะโดยการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ครอง หรือการช่วยตัวเอง มันจะช่วยรักษาการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้เนื้อเยื่อได้รับออกซิเจน และช่วยรักษาสภาพการทำงานไว้ได้ค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายหรือเรื่องผิดศีลธรรมอะไรเลยค่ะ นี่คือเรื่องของสุขภาพ เหมือนกับที่คุณต้องออกกำลังกายเพื่อรักษากล้ามเนื้อไม่ให้ฝ่อ คุณก็ต้องมีกิจกรรมทางเพศเพื่อรักษาสุขภาพทางเพศของคุณไว้ค่ะ การตื่นตอนกลางคืนพร้อมการแข็งตัว ซึ่งเรียกว่า nocturnal erection นั้น เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ มันแสดงว่าระบบของคุณยังทำงานอยู่ การแข็งตัวในตอนกลางคืน ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปยังเนื้อเยื่อนำออกซิเจนไป ช่วยรักษาสุขภาพของเนื้อเยื่อ แต่เมื่ออายุมากขึ้น ความถี่ของการแข็งตัวในตอนกลางคืนก็จะลดลง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องมีกิจกรรมทางเพศในตอนกลางวันด้วย ไม่จำเป็นต้องทุกวัน แต่ควรจะสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สอง ถึง สาม ครั้งจะดีมากค่ะ ดิฉันเคยพบคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ท่านบอกว่าหลังจากภรรยาเสียชีวิตไป ห้า ปี ท่านก็ไม่เคยมีกิจกรรมทางเพศเลย ไม่ว่าจะกับใครหรือด้วยตัวเอง เพราะท่านรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม มันผิด แต่เมื่อมาตรวจ พบว่าอวัยวะเพศของท่านเริ่มฝ่อ เล็กลง ไม่สามารถแข็งตัวได้เหมือนเดิม เนื้อเยื่อเริ่มเกิดพังผืด ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อแข็งที่ทำให้สูญเสียความยืดหยุ่น ดิฉันอธิบายให้ท่านฟังว่านี่คือเรื่องของสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องของการทรยศต่อภรรยาที่จากไป หลังจากนั้นท่านเริ่มทำตาม และภายใน หก เดือน อาการดีขึ้นมาก การทำงานกลับมาได้ ส่วนหนึ่ง ท่านบอกว่าไม่เพียงแค่อวัยวะเพศที่ดีขึ้น แต่อารมณ์ ความมั่นใจ และคุณภาพชีวิตโดยรวมก็ดีขึ้นด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ สี่ ดูแลสุขภาพโดยรวม สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจก็คือ สุขภาพทางเพศไม่ได้แยกออกจากสุขภาพโดยรวมของร่างกายค่ะ หัวใจที่ไม่แข็งแรง เส้นเลือดที่อุดตัน เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ทุกอย่างเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะเพศทั้งสิ้น การแข็งตัวของอวัยวะเพศต้องอาศัยเลือดที่ไหลเวียนดี ถ้าเส้นเลือดของคุณอุดตันด้วยไขมัน เลือดไหลไม่ดี อวัยวะเพศก็จะได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกค่ะ ดิฉันมักจะบอกกับคนไข้ว่า ถ้าคุณดูแลหัวใจให้ดี คุณก็กำลังดูแลอวัยวะเพศของคุณด้วย สิ่งที่ดีต่อหัวใจก็ดีต่ออวัยวะเพศเช่นกัน คุณต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ เดินอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หรือกิจกรรมที่คุณชอบก็ได้ การออกกำลังกายจะช่วยให้หัวใจแข็งแรง เส้นเลือดยืดหยุ่น เลือดไหลเวียนดี คุณต้องกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ผักผลไม้สด เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลา ธัญพืชไม่ขัดสี ลดอาหารทอด อาหารมัน อาหารหวานจัด อาหารเค็มจัด คุณต้องงดสูบบุหรี่ เพราะบุหรี่ทำลายเส้นเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี และส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของอวัยวะเพศค่ะ ดิฉันเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ หกสิบห้า ปีสูบบุหรี่มา สี่สิบ กว่าปี มีปัญหาไม่สามารถแข็งตัวได้เลย เมื่อตรวจดูพบว่าเส้นเลือดอุดตันมาก ดิฉันบอกท่านตรงๆว่า ถ้าไม่เลิกบุหรี่ ยาอะไรก็ช่วยไม่ได้ ท่านตัดสินใจเลิกบุหรี่ เปลี่ยนมากินอาหารสุขภาพ เริ่มเดินออกกำลังกายทุกวัน หลังจากหนึ่งปี ไม่เพียงแค่อวัยวะเพศที่กลับมาทำงานได้ แต่สุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นอย่างมาก ความดันลง น้ำตาลลง ไม่ต้องกินยาหลายอย่างแล้ว และอีกเรื่องสำคัญมาก คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อน ร่างกายของคุณซ่อมแซมตัวเอง ในขณะที่คุณหลับ ถ้าคุณนอนไม่เพียงพอ ไม่มีคุณภาพ ฮอร์โมนเพศก็จะลดลง การทำงานก็จะไม่ดี คุณต้องนอนให้เพียงพอ อย่างน้อย เจ็ด ถึง แปด ชั่วโมงต่อคืน นอนให้มีคุณภาพ ห้องนอนต้องมืด เงียบ อุณหภูมิพอดี ไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป และเรื่องสุดท้ายของเคล็ดลับนี้คือ เรื่องของความเครียด ความเครียดคือศัตรูของสุขภาพทางเพศค่ะ เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียด ซึ่งจะยับยั้งฮอร์โมนเพศ ทำให้ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ และแข็งตัวไม่ได้ คุณต้องหาวิธีจัดการกับความเครียด ทำสมาธิ ฟังเพลง อ่านหนังสือ ทำสิ่งที่คุณชอบ คุยกับเพื่อนฝูง ครอบครัว อย่าเก็บงำความเครียดไว้ในใจค่ะ เคล็ดลับที่ห้า ป้องกันตัวเองเมื่อมีเพศสัมพันธ์ หลายคนอาจจะคิดว่าผู้ชายสูงอายุไม่ต้องกังวลเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือไม่ต้องกังวลเรื่องการตั้งครรภ์ของคู่นอน แต่นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมากค่ะ ในความเป็นจริง ผู้สูงอายุมีอัตราการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะผู้ที่หมาย หย่า หรือแยกกัน แล้วเริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ ระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอกว่าตอนหนุ่ม ผิวหนังของอวัยวะเพศบอบบางกว่า เกิดบาดแผลได้ง่าย ซึ่งทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ คุณต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง ที่มีเพศสัมพันธ์กับคู่ที่คุณไม่แน่ใจในสถานะสุขภาพ นี่ไม่ใช่เรื่องของความไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ นี่คือเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ โรคเอดส์ซิฟิลิสหนองใน เริม ไวรัส ตับอักเสบบี ตับอักเสบซี โรคเหล่านี้ไม่ได้เลือกอายุว่าจะติดกับคนหนุ่มหรือคนแก่ ใครก็ติดได้ถ้าไม่ป้องกันตัวเองค่ะ ดิฉันเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบ ปีหมายมา สิบ ปี ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งผ่านแอปหาคู่ มีความสัมพันธ์กัน ไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัย เพราะคิดว่าไม่จำเป็น ผลปรากฏว่าติดเชื้อซิฟิลิส ท่านรู้สึกอับอาย เศร้ามาก บอกว่าไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจออะไรแบบนี้ในวัยนี้ แต่โชคดีที่มาพบแพทย์เร็ว รักษาได้ทัน นี่คือบทเรียนที่ดิฉันอยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนได้รับรู้ว่า อายุไม่ได้ทำให้คุณปลอดภัยจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การป้องกันตัวเองยังคงสำคัญเสมอค่ะ นอกจากนี้ คุณควรจะไปตรวจสุขภาพประจำปีกับแพทย์ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจต่อมลูกหมาก ตรวจทั่วไป เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นปกติ อย่ารอจนมีอาการแล้วค่อยมา เพราะหลายโรคไม่มีอาการในระยะแรก การตรวจสุขภาพประจำปี จะช่วยให้เราจับปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ รักษาได้ง่ายได้ผลดีค่ะ ทั้ง ห้า เคล็ดลับที่ดิฉันได้แบ่งปันมาวันนี้ อาจจะฟังดูง่าย ธรรมดา บางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่คำถามก็คือ คุณได้ทำจริงหรือเปล่าคะ ความรู้ที่ไม่ได้นำไปปรับใช้ ก็ไม่มีค่าอะไรเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน การดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี มันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคุณในระยะยาวอย่างมาก อวัยวะเพศของคุณไม่ใช่แค่เรื่องของเพศสัมพันธ์เท่านั้น มันเชื่อมโยงกับความมั่นใจ ความเป็นชาย อัตลักษณ์ของคุณ และความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก การดูแลมันให้ดี ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม ไม่ใช่เรื่องน่าอาย นี่คือเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเอง เหมือนกับที่คุณดูแลหัวใจ ดูแลตา ดูแลฟัน ดูแลทุกส่วนของร่างกายค่ะ ดิฉันอยากให้คุณเริ่มวันนี้เลย อย่ารอพรุ่งนี้ อย่ารอจนมีปัญหา เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ง่ายๆ เริ่มจากการรักษาความสะอาดอย่างถูกวิธี ตรวจดูตัวเองเดือนละครั้ง เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนให้เพียงพอ จัดการกับความเครียด และถ้าคุณมีคู่ครอง อย่าลังเลที่จะพูดคุยกับเขาหรือเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นขึ้น ทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น และช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไร มีคำถามอะไร อย่าเก็บงำไว้ในใจ อย่าอายที่จะปรึกษาแพทย์ เราแพทย์เจอเรื่องแบบนี้ทุกวัน ไม่มีอะไรน่าอายเลย ยิ่งคุณมาพบแพทย์เร็วเท่าไหร่ ปัญหาก็จะแก้ไขได้ง่ายเท่านั้นค่ะ จำไว้นะคะว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข มันไม่ได้กำหนดว่าคุณจะมีคุณภาพชีวิตแบบไหน คุณคือคนที่กำหนดคุณภาพชีวิตของตัวเอง ด้วยการเลือกที่จะดูแลตัวเอง ด้วยการเลือกที่จะให้ความสำคัญกับสุขภาพ การลงทุนในสุขภาพของตัวเองวันนี้ จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณมอบให้กับตัวเองในอนาคต คุณจะมีชีวิตที่มีคุณภาพ มีพลัง มีความมั่นใจ และมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังจนจบ ดิฉันหวังว่าสิ่งที่ได้แบ่งปันไปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ และคุณจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ถ้าคุณมีคำถาม ข้อสงสัย หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ดิฉันจะพยายามตอบทุกคำถาม และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง ที่คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องการข้อมูลเหล่านี้ เพราะการดูแลสุขภาพคือสิ่งที่ทุกคนควรจะได้รับรู้และปฏิบัติค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ